นี่ก็เป็นช่วงที่เราจะขับรถชมเมือง เอ่อกุ้งจะพาไปไหนก่อนนะ
ไปนครเอกพนม
นครเอกพนม
ครับ
ก็คือเป็นอะไรอ่ะ เป็นปราสาทเหรอปราสาทหินเหรอ
ครับ ครับ
นครเอกพนมนะเอ่ออยู่ไกลจาก
ปัตตบอง
เมืองพระตะบองไหม
ประมาณ ยี่สิบห้าโลเนี่ยแหละ
ประมาณ ยี่สิบห้า โลออกไปนอกเมืองนะ
ครับ
ก็โอเค เดี๋ยวไปดูความงามของนครเอกพนมตอนนี้ก็ดูว่า เอ่อเมืองพระตะบองนะครับ เมื่อวานเราเราดูเนี่ยตอนค่ำอันนี้เราดูตอนกลางวันว่าเอ่อเป็นยังไง อันนี้ก็ซึงเซง ซึงแซงโฮเทลนะเมื่อเช้ามาถ่ายแล้ว เออซึงสองแก <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นบริเวณวงเวียน นางอัปสรา สามนางนะครับ ยืนกันอยู่ตรงกลางเมือง ก็ยังมีสภาพที่คนปั่นจักรยานนะในเมืองให้เห็นอยู่ ถนนก็ว่างดีนะถ้าเทียบกับประเทศไทย วันนี้เราก็ไปกันสามคนนะ รวมทั้ง วิริยางซึ่งจะเป็นอนาคตเนี่ยก็จะเป็นนักร้องดังของ พนมเปญนะ ตอนนี้ก็กำลังฝึกทำอัลบั้มอยู่ ก็เดี๋ยวดูฟังเพลงเขาใน YouTube ก็แล้วกันว่าเขาร้องเขาร้องเพลงแปลงจากเพลงไทย คือเพลงเขมรเนี่ยกับเพลงไทยเนี่ย ทำนองเดียวกันเยอะเลยนะ
ครับ
สรุปไม่รู้ใครลอกใครใช่ไหม
ไม่ที่ขับรถออกมาจากชายแดนนะถ้าไม่เจอกันเนาะ คนมีนิสัยเนาะ
เออ
ไม่น่าจะเชื่อเลยนะ
มีอะไรนะ
เออไป ไปทำงานที่ประเทศไทย
เออ
ไม่ได้ตังกลับมาก็เจอ
เออ
ไม่น่าเชื่อนะ
เออแล้วก็กลายเป็นนักร้องดังไปในอนาคตนะ ก็ฝากเขาไว้ด้วยอ่าฝากฝากด้วยนะหนุ่มหล่อชาวพระตะบองนะ เดี๋ยวจะออกอัลบั้มแรก ก็ เดี๋ยวจะดูใน YouTube ของคุณ Anan kemthong นะก็จะเห็นเขาประมาณสักสี่เพลง เมื่อคืนนะก็ร้องกันในห้องนะก็อัดนะเป็นวิดีโอไว้เยอะเลยนะก็
เออ
คิดว่าภาพนี้คงจะต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เอ่ออีกประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยเรามาดูเมืองพระตะบองใหม่เนี่ยก็คงไม่เจอสภาพแบบนี้แล้วก็คงเปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะ
เออก็คงเปลี่ยนไปนะก็คงจะมีรถลาติดแน่นเหมือน ประเทศไทย <laughs> นะตอนนี้ก็ยังสภาพก็ยังเอ่อไม่เยอะรถไม่เยอะมีมอเตอร์ไซค์จักรยาน นะแล้วก็ คนก็ยังไม่พลุกพล่านอะไรเยอะแยะ
ไม่ถ้าอีกอีกวันหนึ่งถ้าพี่ จะไปนครวัดไปอะไรไปดูได้หมดเนี่ยถ้าอีกวันหนึ่งนะ
อืม
ถ้าวันนี้
เอาเป็นว่าเออมีเวลาเดี๋ยวจะ
ครับ
จะชวนไป จะชวนไปรัตนคีรีอืม
นั่นอ่ะมันเขารู้จักด้วย
อืม เออถ้าขับรถจาก บ้านแหลมไปรัตนคีรีนี่กี่ชั่วโมง
ประมาณนครวัดจากนั้นไปสามชั่วโมง
จากนครวัดไปสามชั่วโมง
จาก ไม่จากบานแรมไปนครวัดสามชั่วโมงแต่
อ่า
ประมาณอีกห้าชั่วโมงก็ถึงอ่ะ
โอ้แปดชั่วโมงก็คือวันหนึ่งต้องไปค้างนครวัดก่อนนะ
ครับ
แล้วค่อย
ต้องข้ามนั่นแหละ
เอ่อแล้วก็ค่อยไปน่าจะเห็นว่าสภาพมาบ้านเรือน ก็ คือไม่ต้องทำเพลงประกอบเลยเนี่ยเราจะมีเพลง <laughs> กัมพูชาประกอบนะคลิปนี้เลย มีแปดมือนะจับงู
ครับ
นะ ก็เป็นวงเวียนนะ แปดมือจับงู
แต่สมัยก่อนนะไม่ใช่สมัย ตอนนี้ไม่มี
อืม ตอนนี้ก็เป็นวงเวียนนะ
ครับ จะเข้าตลาดไหมพี่จะเดินตลาดไหม
มา
ไม่
ก็วุ่นวายพอสมควรได้รถมอเตอร์ไซค์ กว่ารถรถยนต์นะ เออมอเตอร์ไซค์แล้วก็สามล้อ มอเตอร์ไซค์พ่วง
มัน อยู่นี้มอเตอร์ไซค์ไม่กลัว
คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นใหญ่นะเออรถรถยนต์นี่ต้องหลีกให้
ถ้าถ้าถ้ามีที่เขาแต่งงานนะ ลองไป ไปถ่ายลูกลูกเจ้าบ่าวไหม
อืม อืม ใช่ ถ้าเขาแต่งงานเขาแนะนำบอกว่าให้ไปถ่ายรูปเจ้าบ่าวนะเขาไม่ว่านะเนี่ยนี่กำลังเนี่ยก็มีงานแต่งงาน
ไม่ว่าหรอก นี่
เวลาเขาแต่งงานก็ก็จะจัดกันริมถนนเลยนะก็เป็นซุ้มเนี่ยก็งานกินเลี้ยงกันอยู่ริมถนนเนี่ยนะไม่ต้อง คือเอาถนนไปครึ่งหนึ่งเลยได้เลยนะ
อยู่อยู่ในเมืองนี้เขากันเขากินแบบว่าบางบางคนทั้งวันเลยทั้งวันเที่ยงเนี่ย
บางคนกินกันทั้งวันเลยเหรอ
ครับ กินสิบเอ็ดโมงเที่ยงนี่แหละ
แล้วไปเลิกเอากี่โมง
อ่า ประมาณ บ่ายสองอะไรเนี่ยบ่ายสามบ่ายสอง
บ่ายสอง แล้วก็จัดเอาแบ่งถนนไปครึ่งหนึ่งนะการจราจรว่ารถไม่ค่อยเยอะนะ
ครับ รถไม่ค่อยเยอะ
ผม ไม่มีใครไปร้องเรียนนะเออถ้าถ้าบางประเทศนี่มาจัด <laughs> ปิดถนนเขาอย่างนี้นะเขาร้องเรียนแล้วนะไม่ไหวรถติดนะเออ
อยู่นี่มัน
เออ
แบบว่าซอยมาเล็กๆไง
นี่ก็ดูสินะเขาก็ซ้อนเอ่อบรรทุกกันมาอย่างเท่มากเลยเนี่ยอ่ะอ่ะ
ไม่ค่อย ไม้
เออไม้
นี่ไม้
นี่เราเริ่มออกนอกเมืองแล้วนะ
ออกแล้ว
ออกนอกเมืองเราจะไป เอกพนม
ไอ้ขนม
นะ
มันข้ามไปข้ามมา
อันนี้ก็ เริ่มออกมาชนบทของกัมพูชาแล้วนะครับ ชนบทของ พระตะบอง รถที่เยอะที่สุดที่กัมพูชาคือรถมอเตอร์ไซค์นะ
ครับตอนนี้เริ่มรถยนต์เยอะแล้ว
ตอนนี้เริ่มรถเยอะคนรวยเริ่มเยอะ
คนรวยเยอะ ครับ ครับ
เศรษฐกิจกัมพูชาเริ่มดีขึ้น รายได้หลักของประเทศกัมพูชาเนี่ยก็คือการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะคนต่างประเทศก็จะมาเที่ยวนครวัดเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ
แล้วก็อันดับสองรองลงจากการท่องเที่ยวก็คือก็คือคาสิโน
คาสิโน
<laughs> ซึ่งเยอะมากนะครับตอนตะเข็บชายแดนประเทศไทยเนี่ยเฉพาะปอยเปตนี่ก็เท่าไหร่อ่ะเป็น เป็น <laughs> นับไม่ถ้วนแล้วนะ
น้ำ
บ้านแหลมก็สองแล้วก็ บ้านประกาศนี่ก็จะเริ่มนับไม่ถ้วนอีกแล้ว
ครับ
นะเกาะกงอีกแล้วก็ที่พนมเปญ
โอเค
ชายแดนเวียดนามเนี่ยมีคาสิโนไหม
ก็ผมไม่รู้เลยผมไม่เคยไม่
ไม่รู้นะคุณไม่อยู่ทางโน้นนะ
ทำอะไรอยู่
นี่ก็จะเห็นสภาพบ้านเรือนเนี่ยก็ออกมาชนบทก็ยังมีบ้านสวยๆโอ้นี่วัดนะที่วัดอะไรชื่อวัดอะไรอะฮะ
นี่นี่ นี่วัด วัดกระดอลวัดกระดอล
กุ้ง วัดอะไรบอกอีกที
วัดกระดอลวัดกระดอล
วัดกระโด
กระดอล
กระโดอ่ากระโดเรืองไอ้ไม่ใช่กระโดเฉยๆนะ
กระดอล
กระโดลแหมออกเสียงยากเหมือนกันนะสวยนะวัดนี้สวยวัดกระโดวัดใหญ่ทีเดียว วิริยางบอกว่าที่ชายแดนเวียดนามเนี่ยก็จะมีคาสิโนเหมือนกันสรุปก็คือที่กัมพูชาเนี่ยมีคาสิโนเยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคาสิโนที่กัมพูชาเนี่ยก็ไม่ใช่คนกัมพูชาเล่นนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นคน <laughs> ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องบอกนะว่าคนไหนมาเล่นคนประเทศไหนมาเล่นเยอะนะไม่ต้องบอกนะ
คน ไม่ต้องบอก
ก็ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดเขาไม่ต้องพูดกันนะ
ครับ
เอ่อก็ ก็เอาเงินมาช่วยสร้างถนนสร้าง <laughs> เอาเงินมาช่วยสร้างถนนสร้างอะไรเนี่ยถนนที่กัมพูชาก็เลยค่อนข้างดีนิดนึงนะเพราะว่ามีคาสิโนเยอะว่ารายได้อันดับหนึ่งเลยก็คือการท่องเที่ยวนะ
นี่ที่
เอ่อ
ไปทะเลอะ
เอ่ออันนี้ไปทะเลโตเลสาบอ่า
ทะเลสาบ ครับนี่น้ำไหลไปนี่
นี่ครับสภาพชนบทของ พระตะบอง โอ๊ยโอ๊ยมัน มันจะมาทิ่มรถเอานั้นน่ะ
ถ้ามีงานนะ เส้นนี่วิ่งไม่ได้เลย
โอ้มีงานเท่านี้วิ่งไม่ได้เลย จะเห็นว่าบ้านช่องของประชาชนนะตามชนบทเนี่ยก็ ก็ดูดีนะ
ครับ
สวยงาม ไม่ได้ดูยากจนอะไรอย่างที่คิดเลยอ่ะ
ถ้ามีงานสงกรานต์
อืม
อะไรนี่โอ้ย ไม่ต้องรถยนต์ไม่มาเส้นนี้ไม่ได้หรอก
อืม เนี่ยบ้านช่องก็ก็มีคนมีฐานะเยอะนะ อ่าสามล้อนะพาฝรั่งไปเที่ยว ไม่ต้องมาเส้นเดิมนะ
ครับ
ถ่ายตรงที่วัด ถ่ายตรงพระใหญ่
ช่วยยังมาคอฟลาวเนี่ย
ก็ทางไปเอกพนมเนี่ยนะครับเอกพนมใช่ไหม
ครับ
ก็จะผ่าน พระใหญ่ ก็เลยขอแวะถ่ายรูปสักหน่อย
ตีลงตรงนี้เดินไปแล้ว
ได้ครับ นี่บอกนะครับว่าต้องคอยหลบมอเตอร์ไซค์ให้ดีต้องระวังมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เขาจะไม่ระวังรถยนต์นะ
ไม่ครับ
รถยนต์เนี่ยต้องคอยระวังมอเตอร์ไซค์
อยากมาดูมาเที่ยวสบาย คิดราคาไม่แพง
คิดราคาไม่แพง
เหมือน
ราคาไม่แพงเป็นกันเองมาก
พาพา
แล้วก็
เดินเที่ยวได้
เดินเที่ยวได้
รู้จักที่เยอะด้วย
รู้จักที่เยอะ
ไปนครวัดก็ได้
จะเหมาไปนครวัดก็ได้ไปได้หมดแหละจะได้
ครับ นี่ตำรวจจับมอไซค์ไม่ใส่หมวก
ผู้ ผู้เชี่ยวชาญพาเที่ยวเป็นไกด์นำเที่ยวนะทั้งนครวัดทั้งพระตะบองบ้านแหลมแล้วก็น้ำมาแทง <laughs> เคยเข้าไปแทงคาสิโนบ้างไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนกัมพูชาเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกคาสิโนนะนะทั้งที่อยู่ในบ้านเขานั่นแหละเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอก <laughs> แต่ว่า
เล่นไม่เป็น
แต่ว่าเพื่อนบ้านนะชอบมาเล่น <laughs> เพื่อนเพื่อนบ้านชอบมากเลยอ่ะเพื่อนบ้านชอบเล่นคาสิโน <laughs> ส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์ที่นี่เขาใช้ยี่ห้ออะไรกันนะ
ฮองด้าฮองด้า
ฮอนด้านะมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นซึ่งผลิตในประเทศไทยนะ
ครับ
อืมอืม ไม่ไม่ไม่ชอบมอเตอร์ไซค์จีน
ไม่ห้อง
Dream Honda Dream เออ
ฮองด้า
โอ้นะก็มาติดรถแตงโม
รถแตะแตะ
เออไม่ทันแล้วไม่ทันละ ไม่เป็นไรไฟแดงที่นี่ไม่นาน เราตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย